สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในอีเวนต์ StarCraft Evolution League ครั้งที่ เจ็ด นะฮะในรอบ สามสิบสอง คนนะครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะเราอยู่กับคุณทรีนะฮะเล่นเป็น zerg สีส้มนะครับอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะเป็น zerg จากภาคแรกนะฮะภาค Brood War นะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับผมคุณ ดับเบิลยู เอ็น ที อาร์ นะฮะเล่นเป็น Terran สีเขียวฟ้านะฮะอยู่ฝั่งขวาบนนะเป็น Terran จากภาคสองนะฮะ อ่าผมจะเรียกเขาว่าสีเขียวแล้วกันนะอืมแต่ว่าอ่าตรงตรงทุยตรง ยู ไอ เนี่ย มันจะแสดงผลให้เป็นสีฟ้านะจริงๆมันก็คือสี teal นั่นแหละเพียงแต่ว่าคนที่ทำ mod นี้นะ mod StarCraft Evolution Complete นะฮะ อ่าคิดว่าหลายๆคนน่าจะสะกดถูกอยู่แล้วนะฮะอ่า StarCraft Evolution Complete เขา เอ่อทำเลียนแบบอืม StarCraft ภาคแรกหลายอย่างเลยนะฮะทั้งอ่ารูปลักษณ์ของ unit และสิ่งก่อสร้างนะฮะพวกเสียง Sound Effect อะไรอย่างงี้แล้วก็สีด้วยนะอืม ซึ่งสีจริงๆสีแบบนี้เนี่ยสีแบบโทนเขียวฟ้าแบบนี้เนี่ยในภาคสองนี่มันมีอยู่นะมันจะเรียกว่าสี Aquamarine นะ อ่า แต่ว่าสำหรับ mod นี้แล้วเขาจะใช้แทนสี teal นะอ่าก็คือสีฟ้าแบบนี้นะของภาคสองนะอ่าประมาณนี้นะอธิบายเล็กน้อยนะเผื่อใครงงนะอ่ะ ตาแรกนี้นะครับอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Ley Lines นะซึ่งเป็น map เอ่อ ของภาคสองนะอืมนะฮะอ่าฝั่งสีส้มนี่ก็เล่นโอ้ลง Spawning Pool อย่างเร็วเลยนะ Extractor มาแล้วแล้วก็ Spawning Pool ก็กำลังมานะส่วน base สองนี่ก็ลงทีหลังนะ Hatchery นะอ่ะฝั่งสีเขียวนะ สร้าง barrack เสร็จปั๊บเปิดเป็น Reaper ออกมาก่อนเลยนะ unit Reaper นะ unit เอ่ออะไรนะ ภาษาไทยจะแปลว่ายมทูตเออนั่นแหละนะฮะ อ่ะ unit ที่เหมาะสำหรับไป scout ในช่วงต้นเกมนะส่วนตรงนี้ Overlord ก็เป็น custom model จากภาคแรกเลยนะฮะ ค่อยๆบินไปนะแล้วตรงนี้โอ้ Spawning Pool อันนี้นี่ของใหม่นะนี่ เป็นของใหม่ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาใน mod นี้นะเป็นโมเดลของ Spawning Pool เลียนแบบภาคแรกนะทำเหมือนมากนะ <laughs> อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีมาเพิ่มเรื่อยๆนะพวกโมเดล นะฮะแต่ว่าตอนนี้นี่ก็มีเท่านี้ไปก่อนนะฮะอ่ะฝั่งสีส้มนะครับ Zergling ออกมาแล้วนะฮะแล้วก็มีการโอ้จะวาง Hatchery ตรงนี้เพิ่มอีกที่หนึ่งนะ Speedling ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะตอนนี้กด Zergling มาอีกสี่ตัวนะครับ อืมสองคู่นะสี่ตัวแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีเขียวได้ออกไป scout หรือยังเนี่ย สีเขียวโอเคออกไป scout แล้วนะเห็น base สองนะ อ่าตรงนี้ก็จะส่ง Reaper ออกไปอีกนะเอ้ยสีส้มอ่ามาพอดีนะอันนี้เป็นอะไรเนี่ย Zergling custom model เลียนแบบภาคแรกนะ ไม่ใช่ custom แค่โมเดลนะรู้สึกว่าจะ custom ตัวแอนิเมชันด้วยนะ custom sound effect ด้วยนะ <laughs> ทุกอย่างเลยนะ Metabolic Boost ใกล้จะเสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ Zergling ก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะซึ่ง Reaper อยู่ตรงนี้ก็ต้องเอาให้อยู่นะอือหือแล้วตรงนี้มาเป็นฝูงเลยนะครับยังไงครับโอ้โหแล้วตรงนี้ Marine แตกนะฮะไม่ไหวนะครับจำนวน Zergling เยอะเกินไปนะตรงนี้ Reaper ต้องโดดลงมาเคลียร์แล้วยังไงครับฝั่งสีเขียวถึงกับต้องยก base หนีเลยนะฮะให้ landing อยู่บนพื้นไม่ได้นะไม่งั้นโดนโจมตีตายแต่ว่าตอนนี้ เอส ซี วี โดนรุมถึงเรียบร้อยครับไปแล้วนะอือหือโอเคตรงนี้ยังไงฮะอ่าฝั่งสีส้มนะฮะ Lair มาแล้วนะครับผมขึ้น tech tier สองนะครับขึ้น Spire เลยนะอย่างรวดเร็วนะฝั่งสีส้มคุณทรีนะฮะ Hatchery อีกที่หนึ่งก็กำลังจะเสร็จนะฮะ Extractor โอเคลง Double Extractor นะอืมมีเสียงเวลาสร้างเสร็จด้วยนะงดงามมาก <laughs> อ่ะตรงนี้ว่ายังไงครับ Overlord โดนยิงอยู่นะ Marine อ่ายังไม่ตายนะยังอยู่นะ Marine ออกไปไม่ได้นะลำบากนะครับเพราะตรงนี้ Zergling เป็นฝูงเลยนะตรงนี้ Reaper ออกมาแล้วแล้วยังไงครับโดดกลับขึ้นไปนะไม่ไหวนะตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่ผมว่าต้องเน้นไปที่อาวุธ เอ โอ อี นะอย่างเช่น Hellion นะเป็น unit ที่เอาไว้เคาน์เตอร์ตัว Zergling อยู่แล้วนะแต่ว่า Hellion เนี่ยยังแปลงร่างเป็น Hellbat ไม่ได้นะเพราะว่ามันยังไม่มี Armory นะอ่ะตรงนี้ว่าไงครับ Starport ก็กำลังมานะแล้วยังไงฝั่งสีเขียวยุบ supply ลงไปโอเคปะทะแล้วนะฮะจังหวะนี้ Hellion Hellion สองคันมี Reaper อีกหนึ่งคนนะจังหวะนี้ว่าไงสีส้มสีส้มผมว่าเข้าปะทะไม่ได้นะ Zergling มันแพ้ทาง Hellion นะครับตรงนี้ Overlord แตกนะฮะเรียบร้อยครับผมตรงนี้ฝั่งสีส้มพยายามซื้อเวลาให้ Spire สร้างเสร็จนะครับผมแต่ว่า Spire สร้างเสร็จปั๊บก็ต้องรอเวลาให้ Muta มันสร้างเสร็จด้วยนะอ่ามาแล้วแล้วยังไงฝั่งสีส้มฮัลโหลคุณทรีกดอะไรครับโอเค Muta โอ้หกตัวเลยนะฮะ Mutalisk นะฮะอ๋อลืมบอกไปนะเผื่อใครจำไม่ได้นะอ่าเผื่อใครไม่รู้ด้วยนะในรอบสามสิบสองคนเนี่ยเขาจะเล่น best of three นะก็คือใครได้สองแต้มก่อนชนะนะครับอ่าใครชนะก็จะได้ไปอยู่ upper bracket นะใครแพ้ก็จะลงไปอยู่ lower bracket แล้วก็สู้กับคนอื่นเรื่อยๆแล้วก็มาบรรจบกันที่อ่ารอบชิงชนะเลิศนะซึ่งรอบชิงชนะเลิศเนี่ยผมทำไปแล้วนะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมดูจากภาพหน้าปกนะมันจะเขียนว่า Grand Finals นะครับแต่ว่าผมจำวันที่ไม่ได้นะ <laughs> อ่ะก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะตรงจุดทุยจังหวะนี้ฝั่งสีเขียวกดสแกนดูนะครับโอเคใน base หลักนะเห็น Spire เต็มๆเลยนะครับจังหวะนี้แล้วตรงนี้ Creep Colony อ่าเอาไว้อัปเกรดเป็นป้อมนะแต่ว่าที่แน่ๆนะครับตอนนี้ Mutalisk มาแล้วนะครับกำลังบินไปนะแล้วตรงนี้อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะครับแล้วฝั่งสีเขียวเขามีอะไรกันบ้านบ้างครับมีแต่ Marine นะเอาไว้สอยนะครับจะได้ไหมเนี่ยวันนี้อือ snipe ทีเดียวแตกนะ one shot kill นะครับผมโอ้โห one hit kill นะจังหวะนี้เหมือนดูเกมภาคแรกเลยนะฝูง Muta บินมาอย่างเยอะนะครับปะทะกับฝั่ง Terran นะตรงนี้ป้อมสอยไม่เสร็จนะครับเสร็จไม่ทันนะโอ้โหฝั่งสีส้มเข้ามาอย่างดุเดือดนะแล้วประเด็นคือสีเขียวเนี่ยเขาไม่ได้ไป harass ด้วยนะออกไป harass ช้าไปหน่อยนะจังหวะนี้ฝั่งสีเขียวก็เลยได้กด จี จี ไปนะฮะเรียบร้อยครับผมโอ้โห เจอ Muta เป็นฝูงอย่างนี้แล้วไม่มีอาวุธ เอ เอ นะฮะ Anti Air นี่ เอาไม่ลงจริงๆนะฮะ ยากนะฮะ อ่ะ สรุปนะครับ ในตาแรกนี้ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณทรีฝั่งสีส้มนะฮะ โอเค ไปที่เกมต่อไปกันได้เลย อ่ะมาต่อกันในตาที่สองนะ อยู่ map ที่มีชื่อว่า Troy นะ เป็น map จากภาคแรกนะครับผม ใน Indestructible Assimilator Gate อ๋อ Pair of neutral assimilator around the mega meters are affecting them with อ๋อ ก็คือเอา Assimilator มาทำ choke point นะฮะ นี่นะครับ โอ้โห แล้วทำไมเป็นสีแดงงี้วะเนี่ย อ๋อ แก๊สหมดนะฮะ แก๊สหมด โอเค ก็สวยดีนะ อ๋อ ก็คือเอามาปิดทางแทนตัว เอ่อ อืม อันนี้ต้องบอกก่อนนะ อ่า map แข่งขันของ StarCraft ภาคแรก ภาคบรูทวิภาค Brood War แหละ มันจะมี command มันจะมีการวาง อ่า command center เพื่อ อ่า เขาเรียกว่านะ ปิด choke point ให้มันแคบลงนะ ก็คือช่องแคบคอขวดแหละภาษาไทย แต่ดูเหมือนว่าพอมาเป็น mod สำหรับเกมภาคสองเนี่ยก็จะเป็น Assimilator แทนนะฮะ เออ แต่ว่าทำไมต้องเป็นอันนี้ผมก็ไม่ทราบเช่นกันนะฮะ อ่ะ คุณรีนะฮะ อยู่ฝั่งซ้ายบนนะครับ ส่วน ดับเบิลยู เอ็น ที อาร์ ก็อยู่ฝั่งขวาล่างนะ ตอนนี้สลับภาคกันนะ คุณทรีฝั่งสีส้มเล่นเป็น Zerg ภาคสองนะ คุณ ดับเบิลยู เอ็น ที อาร์ เล่นเป็น Terran จากภาคแรกนะฮะ อ่า แล้ว โอ้ ใช้ decal เป็น เอ่อ ชื่ออะไรนะ โดนัทมารีนปะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ อันนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นงานศิลปะของคาร์บอทแอนิเมชันนะ สวยดีนะ อ่ะ ตรงนี้ฝั่งสีเขียวขึ้นมา scout ไม่เจออะไรเลยนะ อ๋อ แล้วก็ถ้าว่าใครสังเกตดูดีๆนะฮะ คุณจะพบว่าแบบนี้เนี่ย พวก texture พื้นผิวนะ มันจะไม่เหมือนกับเกมภาคสอง เพราะว่าอันนี้เป็น custom texture นะ อืม เป็นพื้นผิวที่แบบเขา custom เขาทำขึ้นมาเองนะ ของคนทำ map นะฮะ ทำเลียนแบบภาคแรกนะครับผม อ่า ซึ่งก็ดูสมจริงขึ้นมานิดนึงนะ มันก็คือเขาเรียกว่าไง เกมภาคแรกที่ remaster ซ้ำ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ แล้วตัวอย่างคลิปนี้ก็จะไม่เหมือนกับภาคสองด้วยนะ อ่า อย่างที่เห็นนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีเขียวก็ scout นะ อ่า มาเจอ base สองตรงนี้นะ ของฝั่งสีส้มนะครับ ชัดเจนนะฮะ จังหวะนี้ อ่า ฝั่งสีส้ม สตอปทุยลิ้นพันกันอีกแล้ว spawning point มา สปอ spawning pool มาแล้วนะฮะ เออ สร้าง Zergling ออกมาแล้วก็มารุมกัด เอส ซี วี อยู่นะ จังหวะนี้ไม่รอดแน่นอนครับ จังหวะนี้เลี้ยวหลบมาปุ๊บโดนแทะ อ่า speed ไม่ทันนะ แล้วก็บึ้มไปนะครับ แล้วตรงนี้ไม่ครับ Assimilator เลือด สี่ร้อยห้าสิบ โล่ก็ สี่ร้อยห้าสิบ แต่ก็ไม่มีใครสนใจที่จะทำลายทิ้งนะ อ่า โอเคครับ จังหวะนี้ฝั่งสีเขียวลง base สองนะ barrack มาสองหลังนะครับ ตรงนี้ Academy ก็กำลังจะตามมานะ โอเค Academy มาเพื่อเปิด tech tier สองให้กับ barrack นะฮะ อัปเกรดให้กับตัวทหารราบด้วย แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีส้มเขาส่ง Zergling มาแล้วนะ หก ตัวนะครับ Metabolic Boost ก็กำลังจะเสร็จนะครับ แล้วตรงนี้ Baneling Nest ก็กำลังจะมานะครับ จังหวะนี้ฝั่งสีส้มเข้าไม่ได้นะครับ เจอ Marine ยืนเฝ้าสามคนนะ มีแตกแถวมาคนนึงนะ ยังไงครับ อ่ะ วิ่งกลับนะฮะ สู้ไม่ไหวนะครับ Metabolic Boost อ่ะ กำลังจะเสร็จนะฮะ อ่า ตรงนี้ไหมครับไหลมาเป็นสายเลยไม่มีการกดคนงานมานะครับเน้นไปที่ ทหารก่อนนะฮะเน้นพลังโจมตีนะแต่ว่าอุ้ย zergling ถ้ามันเยอะขนาดนี้ฝั่งสีฝั่งสีเขียวก็จะต้านทานไม่ไหวนะจังหวะนี้ รุมแทะเข้าไปแล้วนะครับเรียบร้อยครับแตก จี จี ฮะดูทรงแล้วไหวไหมมีอะไรกันบ้านไหมมีออกมาเรื่อยๆนะแต่ว่าจะสู้ speed zergling ได้เหรอครับ มาขนาดนี้นะ เรียบร้อยครับ เอส ซี วี แตกไปสองนะสาม สี่ ห้า หกโอ้โหต้องเอา เอส ซี วี มาจิ้มไปพลางๆก่อนนะจังหวะนี้ ได้ไหมครับมีมาต่ออีกฝูงนึงผมว่าไม่ไหวนะ จี จี นั่นไงเรียบร้อยครับผมโอ้โห เกมนี้จบไปอย่างรวดเร็วนะฮะด้วยเวลาสามนาทีครึ่งเท่านั้นเองนะฮะ โอ้โหสรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณทรีอีกครั้งหนึ่งนะทำให้เขาชนะไปในรอบนี้เรียบร้อยนะครับคุณคุณทรีก็ได้ไปอยู่ upper bracket นะก็คือสายบนนะส่วน ดับเบิลยู เอ็น ที อาร์ ก็ไปอยู่ lower bracket สายล่างนะฮะอ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ